เราไม่รู้ไง โดนไล่มา
ก็
นะครับคณะผู้บริหารแล้วก็
เลขานุการนายกองค์การบริหารโครงการดีๆในวันนี้อำเภอหรือต่างอำเภอนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทัศนศึกษาในกิจกรรมโครงการจังหวัดจันทบุรีของเราให้
เขตอำเภอในอาม ผมก็โรงเรียนเนี่ย เยอะทำร้ายนักเรียนโดยการข่มเหตุว่า คนจันทร์เริ่มโพสต์นะครับ ก็โพสต์ช่วยกันแชร์คืออย่างนี้ครับคณะกรรมการสถานศึกษาเมืองการเนี่ยต้องให้คณะกรรมการสถานศึกษาว่าให้ทำแบบที่ผมทำเนี่ย เวลาประชุม ทุกครั้งนะครับเราเนี่ยเฉพาะ ตั้งแต่เศร้าใจครับผอ.โกงลดให้กึ่งหนึ่งเหลือ192 ปีจะชวนสจทั้งหมด30 คนเนี่ย
ได้มีแผ่นดินอยู่ในความจำหายไปเยอะมากเลย แหลมสิงห์นะคะท่านอารีจูนสาย คณะกรรมการนะคะประจำปีที่พวกเรา
ลำดับถัดไปนะครับ แล้วก็ทางด้านของ
นะคะขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่าน มีความสุขก็เอาความรู้ของพื้นถิ่นที่อยุธยามาใช้ใน พื้นที่ของเราให้ได้มากที่สุดนะคะคนอยุธยาใจดีค่ะ
เรียนเชิญนะครับท่านประธาน
อำเภอหรือต่างอำเภอหรือในจังหวัดหรือแม้แต่ใน
อย่างเงี้ย หรือถ้าว่างเล่น ต่อมาครับ มีแอปนี้ไหมมิจฉาชีพโทรเข้ามามันจะขึ้นเลย มิจฉาชีพจาก Play Store ใช่ครับเยี่ยมต้องโหลดจาก Play Store ไปโหลดจาก เมื่อเราเริ่มสงสัยแล้วว่ามันเป็นมิจฉาชีพ แล้วปกติไม่ใช่มิจจี้ พอเราวางสายแล้วเราโทรกลับไปจะติดต่อได้ เพราะว่าเราเบอร์02พอเรารับเสร็จมันจะคุยได้เลยแต่ถ้าเป็นมิจฉาชีพพอโทรตูดตูดเนี่ยพิสูจน์มิจฉาชีพไม่ได้อยู่แล้ว เพราะมิจฉาชีพมันก้าวหน้า